สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปท่อ ของ Triumph นะครับ ตัวรุ่น New T ร้อย T หนึ่งสองศูนย์ หรือจะเป็น Triumph รุ่นเก่าก็สั่งได้หมดนะครับ ทุกตัว อันนี้ผมให้ฟังเสียงคลิปท่อของ LOWELL ของเราเนี่ย จะมีหนึ่งเป็นชุด full นะครับ แล้วก็จะมีจุ๊บอุดเสียงตรงปลายนี่ให้ด้วยนะครับ แถมให้ทุกอัน แต่อันนี้เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อตัวนี้ก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง สะเทือนแน่นอน หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ถ้าเป็นสีเงิน สีดำจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่น บาท อันนี้ดูรอบเดินเบาก่อนนะครับ แน่นๆ ทุ้มๆ นะครับ ตัวนี้ อันนี้เบิ้ลนี่อยู่รอบอยู่ประมาณ หกพัน รอบ ห้าพัน รอบ หกพัน รอบนะครับ ถ้าซื้อท่อตัวชุดตัว ตัวสั้นเนี่ยครับ มันจะมีของแถมให้อยู่สองชิ้น ก็คือหนึ่งเป็นพักเท้า ตัวดีขาตั้งข้างนะครับ กับตัว การขาตั้งคู่ ก็จะมีแถมให้ด้วย เดี๋ยวให้ตากล้องรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูเสียงกันหน่อย ได้อยู่นะ เสียงก็โอเคนะครับ ติดมือ ถามผมนะ มัน แต่จริงๆแล้วท่อพวกนี้มันต้องไปจูนนะครับ แต่ตอนนี้คันนี้ยังไม่ได้จูนแค่ใส่ท่อเฉย ผมว่าขี่ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้มันกว่านี้ก็ต้องเอาไปจูนเพิ่มนะครับสำหรับตัวรุ่นหม้อน้ำเท่านั้นนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวยังไงฝากด้วยนะครับ ท่อ LOWELL ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นสีดำ สองหมื่น บาท ใครสนใจยังไงสั่งเข้ามาได้นะครับ